เกมบางเกมมันไม่สนุกเลยถ้าคุณเล่นคนเดียว แต่พอมีเพื่อนมานั่งข้างๆ หรือแม้แต่อยู่คนคนละที่ เกมเดิมๆนั่นแหละกลายเป็นความวุ่นวาย ความฮาและความทรงจำแบบที่คุณไม่มีวันลืม วันนี้ผมเลยอยากพาคุณไปรู้จักกับ 10 เกม co-op ที่สนุกจนคุณต้องชวนคนข้างๆ มาเล่นด้วย บางเกมเล่นในเครื่องเดียวได้เลย บางเกมลุยออนไลน์กับเพื่อนได้ทันที แต่ที่เหมือนกันก็คือทุกเกมในคลิปนี้จะสนุกขึ้น 2 เท่า ถ้าคุณมีคนเล่นด้วยครับ เกมแรก It Takes Two ถ้าคุณมีเพื่อนซี้หรือแฟนที่ชอบเล่นเกมด้วยกัน It Takes Two ไม่ใช่แค่เกม แต่มันคือบททดสอบความสัมพันธ์ที่ถูกออกแบบมาให้เล่น 2 คนเท่านั้น คุณจะได้รับบทเป็นคู่สามีภรรยาที่กำลังจะหย่ากัน แล้วจู่ๆวิญญาณของทั้งสองคนกลับเข้าไปอยู่ในตุ๊กตาของลูกสาว และต้องร่วมมือกันฝ่าฟันโลกแฟนตาซีหลุดโลก เพื่อหาทางกลับคืนร่างเดิม แต่นี่ไม่ใช่เกมดูเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ เพราะแทบทุกด่านจะเปลี่ยนแนว เปลี่ยนกลไก เปลี่ยนวิธีเล่นตลอด มีทั้งฉากยิง ฉากกระโดด ฉากบิน ฉากแข่งกัน และมินิเกมที่ทำให้หัวเราะจนร้องไห้ แต่ละคนจะมีความสามารถเฉพาะตัวต้องช่วยเหลือกันจริงๆ ไม่สามารถเล่นคนเดียวได้เลย และคุณจะได้เรียนรู้ว่าการทำอะไรด้วยกัน บางทีมันก็ซับซ้อนกว่าที่คิด ที่สำคัญคือเล่นได้ทั้งแบบแบ่งจอ และออนไลน์กับเพื่อนได้ฟรี ผ่าน Friend Pass It Takes Two คือเกมที่คว้ารางวัล Game of the Year มาแล้ว ไม่ใช่เพราะภาพสวยหรือระบบเด่น แต่เพราะมันเข้าใจหัวใจของการเล่นเกมด้วยกันจริงๆ และถ้าคุณเล่นจบมันอาจทำให้คุณรู้จักคนข้างๆ มากกว่าที่เคยก็ได้ เกมที่ 2 Overcooked 2 ถ้าคุณอยากรู้ว่าเพื่อนแท้หรือแฟนที่แท้จริงของคุณคือใคร ให้ชวนพวกเขามาเล่น Overcooked 2 ครับ เกมนี้ไม่มีศัตรู ไม่มีปืน ไม่มีบอส แต่มีอย่างหนึ่งที่ทุกคนต้องเจอ ก็คือความวุ่นวายสุดขีดที่อยู่ในครัว คุณกับเพื่อนจะต้องทำอาหารตามออเดอร์ในเวลาจำกัด มีทั้งหั่นของ ต้ม ผัด ล้างจาน และส่งของ ฟังดูง่าย แต่ฉากในเกมจะค่อยๆ เปลี่ยนไปจนคุณหัวร้อน มีครัวอยู่กลางน้ำพื้นที่ที่เคลื่อนที่ได้ หิมะลื่น ไปจนถึงครัวในยานอวกาศ บางฉากคุณอาจต้องโยนวัตถุดิบให้กันข้ามเหว หรือยืนคนละฝั่งของแพที่แยกจากกัน เล่นได้สูงสุด 4 คนบนเครื่องเดียว หรือออนไลน์ก็ได้ เกมนี้ไม่ใช่แค่ทำอาหาร แต่มันคือเกมที่สะท้อนการสื่อสาร ความอดทน และความเป็นทีมเวิร์กแบบชัดเจน ถ้าเล่นกับเพื่อนจะฮาถ้าเล่นกับแฟนจะได้รู้จักกันดีขึ้น และถ้าเล่นกับพ่อแม่เตรียมโดนถามว่านี่มันเกมอะไรวะเนี่ยทำไมมันวุ่นวายขนาดนี้ Overcooked 2 คือเกม co-op สุดฮาที่สนุกได้ทุกวัยและรับรองว่าเล่นครั้งเดียวไม่พอแน่นอน เกมที่ 3 Cuphead ถ้าคุณคิดว่าเกม co-op คือความชิล งั้น Cuphead จะสอนให้รู้ว่านรกมีจริง เกมนี้มาในแนวการ์ตูนยุค 30 สุดน่ารัก แต่ภายใต้ภาพใสๆนั้น คือเกมแอคชั่นที่โหดและเข้มข้น จนคนเล่น Souls ยังต้องเหงื่อแตก คุณและเพื่อนจะเล่นเป็น Cuphead และ Mugman สองพี่น้องที่ต้องไล่กำจัดบอสทั่วโลก เพื่อแลกกับการหนีจากข้อตกลงกับปีศาจระบบเกมเรียบง่าย ยิง กระโดด dash แต่ทุกบอสมี pattern ที่ซับซ้อน และต้องใช้ความแม่นยำแบบสุดขีด จะสนุกจะตายจะหัวร้อน คุณจะเจอมันทั้งหมดในเวลาไม่ถึง 1 นาที ข้อดีคือเล่น co-op บนเครื่องเดียวได้เลย แต่ต้องใจเย็นและมีจังหวะ เพราะช่วยกันได้ก็จริง แต่ถ้าคนหนึ่งล้ม อีกคนน่ะ จะกดดันหนัก ถ้าคุณกับเพื่อนเป็นสาย hardcore และชอบเกมที่ท้าทาย แต่ยังน่ารักในแบบคลาสสิก Cuphead คือเกมที่ให้รสชาติแบบเจ็บแต่จบที่คุณจะไม่มีวันลืมเลยครับ เกมที่ 4 Moving Out คุณเคยย้ายบ้านกันจริงๆไหมครับ คิดว่ายากไหม แต่ถ้าคุณได้เล่น Moving Out คุณจะรู้ว่าย้ายบ้านในเกมมันวุ่นวายยิ่งกว่า เกมนี้ให้คุณรับบทเป็นทีมขนของมือโปร ที่มีหน้าที่ย้ายของออกจากบ้านภายในเวลาจำกัด ฟังดูธรรมดา แต่เกมนี้ไม่เคยมีคำว่าปกติเลยสักฉากเดียว คุณต้องช่วยกันแบกเตียงออกจากบ้านผ่านหน้าต่าง ขว้างตู้เย็นข้ามสระน้ำดึงโซฟาออกจากรถไฟที่กำลังวิ่ง หรือแม้แต่ย้ายของในปราสาทผีสิง ความฮาของเกมนี้คือฟิสิกส์ที่แอบกวน คุณต้องโยนของบิดตัว หมุนมุม และหลบสิ่งกีดขวางทุกรูปแบบ เล่นได้สูงสุด 4 คนบนเครื่องเดียวไม่มีด่านไหนซ้ำ และเสียงหัวเราะจะดังตั้งแต่ด่านแรกจนจบเกม Moving Out คือเกม co-op สำหรับคนที่ไม่ซีเรียสแต่อยากหัวเราะกับเพื่อนให้สุดเสียง และถ้าคุณเล่นกับแฟน เชื่อผมเถอะ มันจะกลายเป็นการทดสอบความสามัคคีในชีวิตจริงไปโดยไม่รู้ตัวเลย เกมที่ 5 Lego Star Wars The Skywalker Saga ถ้าคุณเป็นแฟน Star Wars หรืออยากหาเกมเล่นกับคนในครอบครัว Lego Star Wars The Skywalker Saga คือเกม co-op ที่ตอบโจทย์ที่สุดเกมหนึ่งในยุคนี้ เกมนี้รวมเนื้อหาทั้ง 9 ภาคของ Star Wars ไว้ในเกมเดียว ตั้งแต่ Episode 1 จนถึง Episode 9 และคุณสามารถเลือกเล่นตามลำดับที่ชอบได้เลย แม้จะเป็นเกม Lego แต่บอกเลยว่าระบบไม่ได้เด็กอย่างที่คิด มีการยิงใช้พลัง Force ต่อสู้ด้วย lightsaber และขับยานรบแบบเต็มรูปแบบ มีตัวละครให้ปลดล็อกกว่า 300 ตัว จุดเด่นคืออารมณ์ขันสไตล์เลโก้ที่แอบแซะเรื่องราวต้นฉบับแบบน่ารักน่ารัก เล่นได้ 2 คนแบบแบ่งจอในเครื่องเดียว เหมาะกับทุกเพศทุกวัย จะเล่นกับแฟน พี่น้องหรือลูกหลานก็สนุก และที่สำคัญนี่คือเกมที่ทำให้คุณรู้ว่า Star Wars ก็สามารถเล่นแบบสบายๆ และอบอุ่นหัวใจได้เหมือนกัน ถ้าคุณชอบเรื่องราวในกาแล็กซี่อันไกลโพ้นเกมนี้จะพาคุณไปสนุกแบบยิ้มแก้มปริแน่นอนครับ เกมที่ 6 Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge นินจาเต่ายุค 90 ได้กลับมาแล้ว ถ้าคุณเคยโตมากับราฟาเอล โดนาเทโล เลโอนาร์โด และไมเคิลแองเจโล เกมนี้คือการคืนชีพของความทรงจำแบบเต็มสปีด Shredder's Revenge คือเกมแนว Beat 'em Up สไตล์คลาสสิกที่ให้คุณกับเพื่อนออกลุยบนถนน ต่อยศัตรูเป็นกลุ่มๆ ในฉากแบบ 2D Side Scroll เหมือนเกมตู้อาร์เคดสมัยก่อน แต่ภาพอัปเกรดเป็น Pixel Art สุดเท่ เล่นได้สูงสุด 6 คนพร้อมกัน ทั้งแบบ local และออนไลน์ คุณสามารถเลือกตัวละครได้หลากหลาย ไม่ใช่แค่เต่า แต่ยังรวมถึงตัวละครจากซีรีส์ต้นฉบับ ระบบ combo ก็จัดเต็ม แต่เข้าใจง่าย เล่นได้ทั้งสายจริงจังและสายชิล ที่สำคัญคือเล่นแล้ว feel ดีมาก เพราะเพลงประกอบและงานศิลป์ทำออกมาด้วยใจรักแฟรนไชส์จริงๆ นี่คือเกมที่ทั้งแฟนเก่าและแฟนใหม่จะหลงรัก และถ้าคุณเคยเป็นเด็กที่เคยนั่งหน้าจอทีวีดูเต่านินจาต่อสู้ เกมนี้จะพาคุณย้อนกลับไปเป็นคนนั้นอีกครั้งได้แบบสมบูรณ์แบบเลยครับ เกมที่ 7 Streets of Rage 4 ถ้าคุณคือสายเกม arcade หรือเคยผ่านยุคเกมตู้มาก่อน Streets of Rage 4 จะทำให้คุณยิ้มด้วยหมัดแรกที่กดใส่ศัตรูเลยครับ นี่คือภาคต่อของซีรีส์ Beat 'em Up ระดับตำนานจากยุค 90 ที่เคยเป็นขวัญใจเครื่องเซกากลับมาอีกครั้งในลุคใหม่ พร้อมงานภาพแบบ 2D วาดมือสุดโหด และเพลงแนว synthwave ที่โคตรเท่ ตัวเกมให้คุณกับเพื่อนเลือกลุยเป็นตัวละครที่หลากหลาย แต่ละคนมี skill combo และสไตล์การโจมตีเฉพาะตัว จะเน้น speed เน้นพลัง หรือเน้นโยนของก็ได้ คุณจะได้ลุยผ่านเมืองที่เต็มไปด้วยแก๊งอาชญากร ต่อย ฟาด โยน กระโดดทับแบบเดือดๆเล่นได้สูงสุด 4 คนบนเครื่องเดียวกัน หรือจะเล่นออนไลน์ก็มีให้ครบ ความมันของเกมนี้คือการร่วมมือทำ combo ใส่ศัตรู โดยเฉพาะเวลาเจอบอสที่ต้องใช้ทั้งแรงและจังหวะเพื่อเอาชนะ นี่คือเกมที่เล่นแล้วรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในหนังแอคชั่นยุค VHS ดิบ เท่ เดือด และเหมาะกับสายเกมเมอร์รุ่นใหม่ที่อยากลองสัมผัสความคลาสสิกอย่างมีสไตล์ เกมที่ 8 Don't Starve Together ถ้าอยากชวนเพื่อนไปตายด้วยกันแบบฮาๆ Don't Starve Together คือเกมเอาตัวรอดสุดติสที่พร้อมจะเล่นกับหัวใจของคุณ เกมนี้มีภาพแนวการ์ตูนวาดมือสุดแหวก ตัวละครทุกตัวดูเหมือนจะหลุดมาจากหนังสือภาพของทิมเบอร์ตัน แต่เบื้องหลังความน่ารักคือเกมเอาตัวรอดที่โหดและจริงจังแบบสุดๆ คุณกับเพื่อนจะถูกโยนเข้าไปในโลกที่ไม่มีคำอธิบาย ต้องหาของกิน จุดไฟ craft ของ หาที่พัก และสู้กับสัตว์ประหลาดแปลกประหลาด และใช่ครับ ตายได้ง่ายมาก เล่นกันแบบ co-op ออนไลน์ หรือจะตั้งเซิร์ฟส่วนตัวก็ได้ และที่สำคัญทุกอย่างในเกมเกิดขึ้นแบบเรียลไทม์ถ้าคุณไม่สื่อสารไม่วางแผนก็เตรียมดูเพื่อนกลายเป็นผีได้เลย จุดเด่นคือความยืดหยุ่นของระบบ และการอัปเดตของเกมที่ยังมีต่อเนื่อง ใครเป็นสาย Survival Indie บวกกับเกมบรรยากาศหลอนนิดๆ Don't Starve Together คือเกมที่ไม่ใช่แค่เอาตัวรอด แต่เป็นการเอาชนะความโกลาหลไปด้วยกัน และเชื่อเถอะตายเป็นทีมยังไงก็ยังฮาอยู่ดี เกมที่ 9 Split Fiction ถ้าคุณกำลังมองหาเกม co-op ที่เต็มไปด้วยความหลากหลายและเซอร์ไพรส์ไม่รู้จบ Split Fiction คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด ในเกมนี้คุณและเพื่อนจะสวมบทเป็นมิโอ ฮัสสัน และโซอี ฟอสเตอร์สองนักเขียนที่ถูกดึงเข้าไปในโลกของนิยายที่พวกเขาสร้างขึ้นมาเอง โลกที่ผสมผสานระหว่างไซไฟและแฟนตาซีทำให้คุณต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดตลอดเวลา 1 นาที คุณอาจกำลังขี่มังกรที่น่ารัก นาทีต่อมา คุณอาจต้องต่อสู้เป็นนินจาไซเบอร์ หรือแม้กระทั่งหนีจาก troll ยักษ์ที่น่าสะพรึงกลัว เกมนี้ออกแบบมาเพื่อการเล่น co-op แบบแบ่งหน้าจอโดยเฉพาะ คุณจะต้องประสานงานและทำงานร่วมกันกับเพื่อน เพื่อแก้ปัญหาและผ่านอุปสรรคต่างๆ และที่พิเศษสุดๆ คือระบบ Friends Pass ที่ให้คุณสามารถชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันได้ โดยที่เพื่อนไม่ต้องซื้อเกมทำให้การผจญภัยร่วมกันเป็นเรื่องง่ายและสนุกยิ่งขึ้น Split Fiction ได้รับการพัฒนาโดย Hazelight Studios ทีมเดียวกับที่สร้างเกม co-op ชื่อดังอย่าง It Takes Two ดังนั้นคุณสามารถคาดหวังถึงคุณภาพและความสนุกที่ไม่แพ้กันได้เลย เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการผจญภัยที่ไม่เหมือนใคร ที่จะทำให้คุณและเพื่อนหัวเราะตื่นเต้นและประหลาดใจไปพร้อมๆกัน เกมที่ 10 minecraft จะมีเกมไหนในโลกที่เล่นกับเพื่อนแล้วสนุกได้ทุกแนว ถ้าไม่ใช่ minecraft ไม่ว่าจะเล่นกันแบบสร้างบ้าน ขุดเหมือง เอาชีวิตรอด ผจญภัย PVP หรือแม้แต่เล่นเป็นบทละคร minecraft คือแพลตฟอร์มที่คุณกับเพื่อนจะสร้างโลกใหม่ด้วยจินตนาการ คุณเริ่มจากไม่มีอะไรเลย ไม้หนึ่งท่อน หินสองก้อน แล้วจากนั้นทุกอย่างขึ้นอยู่กับความร่วมมือ บ้านหลังใหญ่งั้นเหรอ ปราสาทลอยฟ้างั้นเหรอ เมืองใต้ดินเหรอ มังกรตัวโตเหรอ ถ้าเพื่อนของคุณพร้อมก็ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ minecraft เล่นได้ทั้งแบบ local และออนไลน์กับเพื่อนทั่วโลก มีทั้งเวอร์ชัน Java และ Bedrock ให้เลือกตามแพลตฟอร์ม mod เสริมยังมีอีกเป็นพัน Texture สวยๆ ก็มีเพียบ minecraft ไม่ใช่แค่เกม แต่เป็นเครื่องมือสร้างมิตรภาพ เล่นกับเพื่อน 10 คนก็ได้ เล่นกับแฟน 2 คนก็อบอุ่น เล่นคนเดียวก็ยังสนุก และไม่ว่าคุณจะเล่นแนวไหน minecraft คือพื้นที่ให้คุณและเพื่อนได้สร้างอะไรด้วยกันแบบไม่มีขอบเขตเลยครับ และนั่นคือ 10 เกม co-op ที่อยากให้คุณลองเล่นดูสักครั้ง บางเกมอาจจะทำให้คุณกับเพื่อนหัวเราะไม่หยุด บางเกมอาจจะทำให้แฟนคุณอยากเลิก แค่เพราะโยนจานไม่ทัน แต่ไม่ว่าจะเกมไหนสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือ มันสร้างช่วงเวลาดีๆ ที่คุณแชร์กับคนอื่นได้ และนั่นแหละครับ คือพลังของเกม Co-op ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Wonder Tales Treasure เพราะเรายังมีเกมดีๆ อีกเพียบที่อยากเล่าให้คุณฟังครับ